กู้เงิน สามล้านสองแสนสามหมื่น บาทจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ เป็นของแบงก์สีชมพูค่ะ และซึ่งเป็นลูกค้าของเราเองนะคะ เพิ่งอนุมัติมาค่ะ ดอกเบี้ยเท่านี้เลยนะคะ ปีที่หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าห้า ปีที่สอง สองจุดเก้าห้า ปีที่สาม สามจุดเก้าห้า เฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ค่ะ แบงก์สีชมพูให้ผ่อนสูงสุด สี่สิบ ปีค่ะ ปีที่หนึ่งผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย ปีที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ไหวไหม ไหวใช่ไหม ไหวใช่ไหมอ่ะ ปีที่สาม หมื่นสามพันสามร้อย ขึ้นมา แล้วไหวไหม ก็ยังพอได้อยู่ใช่ไหมคะ แต่ปีที่สี่นะคะ กระโดดขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ซึ่งอายุสัญญาของสินเชื่อนะคะ มันยาวสูงสุด สี่สิบ ปีก็จริง สามารถ refinance ได้ในปีที่สามนะคะ ดังนั้นเนี่ย ปีที่สาม เดือนที่สิบสองเตรียม refinance ไปแบงก์อื่นได้เลย หรือจะ retention ลดดอกเบี้ยในธนาคารเดิมก็ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สินเชื่อเคหะใช่ไหมก็คือตัวบ้าน ที่สอง สินเชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ ประกันสินเชื่อบวกประกันอัคคีภัยค่ะ จ่ายอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ซึ่งคุ้มครอง สามสิบ ปีนะคะ จ่ายเบาๆเดือนละ สี่ร้อย บาทเองจ้า ปีที่สามอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มี top up คือถ้าสมมุติว่ารายได้เราถึงอะนะคะสีชมพูเขาจะให้ top up อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทจ้า แบงค์สีชมพูนะคะ ถ้าใครมีรายได้คือมีสลิปเงินเดือนนะคะ สามารถกู้ได้ อาชีพอิสระสามารถกู้ได้ แต่ขอเน้นย้ำนะว่าจะต้องมีประวัติการผ่อนอะไรสักอย่างมาก่อนนะคะ ถ้าแบบบูโรใสๆเนี่ย จะไม่แนะนำให้ไปยื่นแบงค์สีชมพูจ้า ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ ความรู้ดีๆอยู่ที่นี่ค่ะ และฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตาม คอมเมนต์ ลืมไปถ้าใครอยากเรียนคอร์สสินเชื่อนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ